เทคนิคในการปฏิบัติสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาให้ผลที่ได้ให้ผลดีครับวงเล็บตัวอย่าง,รง,างพระศาสนาบอกว่าการเจริญสมถะเนี่ยจะละลาคะได้จิตที่ฟุ้งซ่านเนี่ยจิตที่ฟุ้งออกไปเนี่ย เรียกว่าเธอกำลังมีความประมาทถ้าเราสามารถสําบอรสํารวมสังวรสํารวมอินทรีย์ได้เรียกว่าผู้นั้นเป็นผู้ไม่ประมาทนะเพราะ,ะนั้นผู้ประมาทผู้ไม่ประมาทวัดกันที่ตรงนี้นะว่าคนนั้นเนี่ยสํารวมอินทรีย์หรือเปล่านะขณะที่โยมสํารวมอินทรีย์สํารวมใจอยู่กับกายใจสงบอยู่กับอารมณ์อันเดียวคือกาย เรียกสมถะนั้นเวลาโยมจะทำงานอะไรก็ตามโยมต้องใช้สมถะคือสมาธิทั้งหมดแค่โยมจะล่างหนังสือสักหน้าหนึ่งเนี่ยถ้าจิตโยมฟุ้งซ่านเนี่ยโยมล่างไม่ได้แต่ถ้าใจสงบดีๆเนี่ยล่างปับป๊บปับป๊บปับป๊บ,บเดี๋ยวเสร็จหน,นังสือเล่มนี้ร้อยกว่าพระสูตร อาตมาตั้งใจให้สมบ,บดีๆคิด15นาทีเสร็จล่างมาร้อยกว่าพรนะนั้นสมาธิสำคัญมากโยนะมันจะทำให้งานสำเร็จทุกเรื่องเวลาโยมจะนั่งคิดอะไรสักเรื่องหนึ่งใจโยมแกว่งไปน่นแกว่งไปนี่พระเจ้าเปรียบเหมือนน้าที่กําลังไหลลงจากภูเขานะมันถูกซอกเล็กซอกน้อยทางซ้ายทางขวาแต่ออกอไปน้ําจะไม่มีกําลัง จิตโยมจะไม่มีกําลังผู้เจ้าจึงบอกนิวรณ์ห้าเป็นเครื่องบันทอนกาลังของจิตนะแต่ถ้าโยมละอกุศลหรือละนิวรณ์ห้าได้ละความฟุ้งซ่านได้จิตโยมจะเป็นจิตที่มีกําลังสูงมากนะเอาไปทําอะไรได้ทุกเรื่องผู้เจ้าจึงอยากให้เราทั้งหลายเนี่ยฝึกจิตคนเราเนี่ยดีได้จากการฝึกจิตแก้ได้ทุกเรื่องแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ฝึกที่จิตอย่างเดียวส่วนวิปัสสนาวิปัสสนาคือปัญญาเครื่องวัดปัญญาคืออะไรปัญญาคือการเห็นการเกิดและการดับเห็นเกิดดับมีประโยชน์อะไรเยอะมากเลย ประโยชน์อย่างหนึ่งใครเห็นเกิดเนี่ยสมุทัยเกิดเรื่อยๆพระศาสดาบอกว่าอุดเฉท่าทิฏฐิความเห็นว่าขาดศูนย์จะหมดไปนั้นจะมีบางคนบอกว่าโอ้ตายแล้วศูนย์ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักสังเกตการเกิดนะแล้วสัตว์มันเกิดมาเกิดมามันเอาจิตจากไหนนะถ้าตายแล้วศูนย์นะใช่ไหมถ้าใครสังเกตเห็นนิโรธคือความดับ มิจฉาทิฏฐิที่ว่าตัวตนถาวรตัวตนมีจริงจะหมดไปนี้เป็นความเห็นสุดตรงสองฝั่งที่เราจะต้องแก้สุดตรงฟังตัวตนเรียกอัติตาสุดตรงฟั่งคาสย์เรียกนัตติตาเหมือนตาตมาถามโยมว่าแก้วใบนี้มีไหม ยมจะตอบว่างไงแก้าใบนี้มีไหมมีข้างหลังไะมีไหมมีหรือไม่มีดิมีส่วนใหญ่ตอบว่ามีถ้าตามาบอกว่าอีกแสนปีมันจะมีไหมเนี่ยอ,อีกล้านปีมีไหมเนี่ยเมืองทั้งเมืองยังหายไปหมดเลยนะ,สะแสดงว่าคำตอบโยมไม่ใช่สัจจะ ไม่จริงตลอดการสัจจะต้องจริงจริงจอดีตจริง,รงปัจจุบันจริงอนาคตจริงนี่คือสัจจะในแบบของพระเจ้าถ้าโยมบอกว่าแก้วใบนี้ไม่มีแล้วปัจจุบันมันคืออะไรก็มันยังมีแก้วอยู่โยมก็จับได้ทุกคนจับได้ถ้าโยมตอบไม่มีมันจะถูกในอนาคตแต่จะผิดในปัจจุบันก็ไม่ใช่สัจจะอีกคำตอบที่ถูกต้องคือแก้วใบนี้ เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วจะดับไปมีชั่วคราวไม่ได้มีถาวรนี่ตังหาคือความถูกต้องนั้นมุมง,ง่ายๆแค่เนี้นะผู้เจ้าจะเห็นหมดนะนี่คือการเห็นเกิดและเห็นดับมีประโยชน์อย่างนี้ต่อไปคนนั้นจะรู้จักว่าสรรพสิ่งที่เขาเห็นเกิดเห็นดับเนี่ย มันคือไม่ใช่ตัวตนจริงคืออนัตตาเมื่อใครเข้าใจอนัตตาเห็นอนัตตาคนคนนั้นจะเกิดปัญญาขึ้นอีกว่าสิ่งที่เขาเห็นว่ามันเป็นอนัตตาเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาเพราะขณะที่สิ่งนี้แตกสลายเขายังเห็นสิ่งนี้แตกอยู่เหมือนแก้วนี้แตกไปหล่นแตกโรยมไม่ได้แตกไปตามแก้ว ผู้เจ้าบอกว่าเธอเห็นเลกวัดคนทําการวัดลากเอากิ่งไม้ใบไ,ไม้ไปเผาไหมสาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นเหลาไฟเผาไหมไม่รู้สึกเป็นพ่ออะไรสาวกบอกว่า,า,วก,วาก็นั้นมันกิ่งไม้มนั้นมันไม่ใช่เหล่าผู้เจ้าบอกนั่นถูกต้องทำยังไงเธอจะเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าไม่ใช่ของเธอ เมื่อเธอเห็นสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งแตกสลายเธอจะรู้เลยว่าตัวเธอกับมัน,นคนละตัวกันโยมมีสุขขึ้นมาในใจโยมสังเกตสิสุขเกิดขึ้นแล้วสุขดับไปขณะที่สุขดับไปโยมตายไปพร้อมกับสุขไหมไม่ได้ตายไปพร้อมกันเราก็รู้อยู่ว่าอ๋อสุขหมดไปแล้วก็แค่เสียดายสุขหมดไปแล้วทุกเกิดขึ้นมา ทุกทหมดไปแล้วเออดีใจหมดทุกสักทีอย่างนี้อแต่โยมไม่ได้ดับไปตามมันอเพราะนั้นใครก็ตามมาตามเห็นการเกิดการดับคนนั้นจะถอนอุปทานจากสิ่งสิ่งนั้นได้มันจะเกิดการแยกตัวระหว่างผู้ที่สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตออกจากกันนี่คือสุดยอดมุมมองที่พระเจ้ามองได้มองออก นี่คือวิธีเข้าถึงผู้ไม่ตายผู้ที่สังเกตทุกอย่างเกิดดับไอ้ผู้เนี้ยไม่เกิดไม่ดับซึ่งพวกเราเนี่ยมีกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วพวกเราเนี่ยมีสภาวะที่ไม่เกิดไม่ตายเนี่ยอยู่กับตัวเป็นแต่เพียงสภาวะนั้นเนี่ยมันมีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมัน มีตัณหาเป็นเครื่องผูกติดให้เราอยู่ในภพผู้เจ้าเรียกสภาวะธรรมอน,นี้เรียกว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกชื่อยาวหน่อยแต่เรื่องอย่างอื่นไม่ได้และผู้เดียวกันนี้เมื่อปรับพฤติปฏิบัติมักมีองค์แปดแล้วอวิชชาจะหมดไปมิชาจะเกิดขึ้นผู้นี้จะถูกเรียกว่า วิมุตติญาทัศสนะไอตัวเดิมนี่แหละที่อวิชามันหมดไปแล้ววิชาความรู้มันเกิดขึ้นเพราะได้ฝึกมรรคมีองแปดจนเกิดวิชาขึ้นผู้เดิมนี่แหละก็คือวิมุตติญาทัศสนะผู้รู้ในวิมุตตะก็คือได้นิพพานนั่นเองนั้นเราเพียงแค่ล้างอาวิชาความไม่รู้ให้หมดไป ที่มันกําลังยึดว่ารูปเป็นเราเวทนาเป็นเราสัญญาความจําเป็นเราสังขารความคิดปรุงแต่งเป็นเราวิญญาณเป็นเราอย่าไปเชื่อไม่เชื่อทําอย่างไรเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับเห็นอยู่อย่างเนี้ยทนเห็นซ้ําอยู่อย่างนี้แค่นั้นเอง